จากจังหวัดอุบลราชธานีเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงาน festival กันหน่อย อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับพี่กุ้งครับ ต้องบอกว่าที่จังหวัดนครพนมฮะเพิ่นก็ได้จัดงานนะครับผมและกับเปิดงานส่งเสริม เทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนครพนม Winter Festival 2024 ตอนหนาวลมชมโขงครับ นายกัมปนาทจักรวาลวิเลศศรีพุทธาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นครพนม Winter Festival 2024 ตอนหนาวลมชมโขงนะครับที่จังหวัดนครพนมจัดขึ้นนะฮะโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับผมจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริม และกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมครับเพื่อเติมความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมไปถึงยังก็ได้คาดการไว้นะครับว่าภายในงานนี่ก็สิมีเงินหมุนเวียนในช่วงเทศกาลปีใหม่หลากหลายแห่งนะครับเป็นจำนวนมากเลยเด้สำหรับเงินหมุนเวียนภายในงานนี้เนาะที่เพิ่นคาดการไว้นะครับสำหรับด้านการส่งเสริมกิจกรรมและการที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานในเทื่อนี้นำนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศ ที่รองผอเมืองจังหวัดนครพนมเพิ่นกะได้มอบรางวัลบ่เฮือพี่กุ้งเหรอ
ค่ะ
นะฮะ สายสะพายด้วยก็มีนะครับโดยนายคงกิจพงพันธ์นะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้บอกว่าในทุกๆปีครับก็จะได้มีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยใส่ชื่อว่านครพนม Winter Festival นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมและการท่องเที่ยวร่วมไปยังส่งมอบความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นคนไทยและก็คนต่างชาติและก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างกิจกรรมนะครับในพื้นที่ทุกๆเดือนนะฮะและส่งผลตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวในทุกๆปีที่ผ่านมานำโดยก็ได้มีการมอบรางวัลนะครับและก็มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้กระทำความดีนะครับให้กับจังหวัดนครพนมในสาขาการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมครับได้แก่ ทูตการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้แก่เด็กชายณัฐวัฒน์อินาล่านะครับหรือน้องปกป้องนะฮะน้องปกป้องนี่เรียนอยู่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับพร้อมทั้งภายในงานนี่ก็ได้มีการมอบโล่รางวัลของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้แก่รางวัลพลังบวรในมิติทางศาสนาที่โดดเด่นประจำปี 2565 นะครับที่วัดศรีโพชัยอำเภอนาว่าและกะรางวัลพลังบวรในมิติทางศาสนาที่โดดเด่นประจำปี 2566 นะครับสำหรับรางวัลนี้ก็ได้แก่วัดศรีมงคลอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนำนั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมภายในงานนี่ก็มีหลากหลายได้พี่กุ้ง บ่ว่าสิเป็นเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพร้อมทั้งการแสดงจากศิลปินชื่อดังนะครับผมจัดตั้งแต่มื้อนี้ยาวไปจนฮอดวันที่นะครับ 31 ธันวาคมที่สิฮอดนี้ที่เวทีหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์นะครับ ส่วนการประดับประดาไฟแสงสีวิบวับนะครับผม เพิ่นก็สิจัดอยู่ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลจังหวัดนครพนม 100 ปีนะครับ ส่วนที่บริเวณฮิมโขง ลานตะวันเบิกฟ้านะครับ ก็จะได้มีการแสดงพลุนะฮะ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ในค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคมนำเนาะ บรรยากาศเป็นตางดงามแฮงเด้พี่กุ้ง